นี่มาดูบรรยากาศ โอ้ น่าอยู่มากครับ คิดถึงบ้านเลยวันเนี้ย ดูครับวิวสวย อยู่บ้านแบบธรรมชาติมาก ชอบเลยครับ พอเพียงมาก บ่อ โล่ง อันนี้อยู่บ้านนาครับ บ้านนากลาง จังหวัดนครราชสีมา